สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ krutae นะครับ กับผม KruTayval Phupanthong อ่ามาวันนี้นะครับ เป็นการใช้ภาพอวตารนะครับ โดยใช้ฟิลเตอร์อ่าของ Snap Camera นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปติดตั้งนำมาใช้งานกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็อย่าลืมนะครับ ช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ krutae KruTayval Phupanthong นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะเข้าไปที่หน้า Google นะครับ แล้วก็ไปพิมพ์ในช่องค้นหาได้เลยครับ Snap S N A P นะครับ เว้นเคาะหนึ่งนะครับ แล้วก็ Camera C A M E R A นะครับอ่าพอค้นมาปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอลิงก์อ่าลิงก์อยู่ที่อันแรกเลยนะครับ Snap Camera ตัวนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนนะครับอ่าเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกดาวน์โหลดเขาบอกว่าตัวนี้ใช้ได้ทั้ง พี ซี หรือว่าเครื่อง Macintosh นะครับ โอเค กดดาวน์โหลดไปเลย ดาวน์โหลดแล้วนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราควรจะศึกษาให้ดีๆนะครับ ก็คือนี่เลยครับ Operating System แล้วก็ Hardware นะครับเขาบอกว่าระบบปฏิบัติการที่รองรับก็คือ Windows สิบอ่า หกสิบสี่ บิต หรือใหม่กว่านั้นนะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการ Macintosh อ่าเวอร์ชัน สิบจุดหนึ่งสาม หรือใหม่กว่านะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์ที่รองรับก็บอกว่า Intel Core ไอ สาม สองจุดห้า จิก หรือ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอ็กซ์ สี่พัน สี่พันสามร้อย สองจุดหก จิกนะครับ แล้วก็แรมก็อย่างน้อยต้อง สี่ นะครับ เครื่องผม สี่ นี่เกือบไม่ไหวนะอ่ากราฟิกก็ประมาณนี้นะครับ ใครไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับ เครื่องอืดแน่นอนนะครับ อันนี้ไม่แนะนำแต่ถ้าเครื่องใครใหม่ๆ ออกถอยมาใหม่ๆเนี่ยน่าจะพอได้เนาะอ่ะจากนั้นก็เลื่อนลงไปด้านล่างเลยนะครับ ข้างล่างก็จะมีอ่าปุ่มยอมรับตัวนี้แหละ ติ๊กปุ๊บ แล้วก็มันจะถามนิดนึง I am not robot นะครับ โอเค ยืนยันแล้วไม่ใช่ robot จากนั้นอันนี้ก็คลิกให้ถูกนะครับ download for Mac หรือว่า download for พี ซี นะครับ ผมก็เลือก download for พี ซี ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับมีขนาดประมาณ เก้าสิบเจ็ด เมกนะครับ เก้าสิบหกจุดเก้า แหละผมตีไป เก้าสิบเจ็ด เลย พอแตกไฟล์เรียบร้อยแล้ว มันจะกินพื้นที่อยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า เมกนะครับ ก็เขาถือว่าไม่ใหญ่มาก แต่ว่ามันจะไปกินพื้นที่กราฟิกนะครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปดูนะครับ ในโฟลเดอร์นี้เลย โฟลเดอร์ดาวน์โหลด อ่ะ ผมเคยดาวน์โหลดมาแล้วหนึ่งรอบ <laughs> มาทดสอบเมื่อสักครู่นี้ อ่ะ ผมขอเอาตัวเดียวกันก็แล้วกัน อ่ะ นะครับ ได้ไฟล์ดาวน์โหลดมาแล้วก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ กด run ขั้นตอนนี้ก็มีอะไรมากครับ กด yes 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 <laughs> ขออภัยออกเสียงผิด yes นะครับ แล้วก็ next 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 อ่าจะสร้าง shortcut ไว้ที่ desktop ไหมนะครับข้างสร้างก็ได้นะครับ กด next install สักครู่นะครับ กินเวลาไม่นานครับ เวลาติดตั้งนะครับ ไม่เกิน ห้า นาทีเนาะรวมดาวน์โหลดอะไรผมลองดูแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่แจ้งก็คือถ้าเครื่องสเปคต่ำไม่แนะนำนะครับ เครื่องคุณครูอาจจะค้างไปเลยนะครับ หรือไม่ก็พอติดตั้งเสร็จนะครับ ฟิลเตอร์ก็อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้เราเอามาทำอะไรนะครับสำหรับคุณครูที่ ทำการสอนออนไลน์ตรงนี้เนาะนักเรียนเห็นหน้าคุณครูเอออาจจะเบื่อเบื่อ <laughs> หรือคุณครูอาจจะอยากให้นักเรียนมีความแปลกตาแปลกใจหรือสนุกสนานกับการเรียนออนไลน์เนี่ยบางท่านก็ไปเช่าชุดเออ แต่งตัว ให้แบบดูน่าสนใจนะครับ แต่ฟิลเตอร์นี้ก็ช่วยครูได้นะครับ ในระดับหนึ่งก็จะทำให้อ่าอะไรล่ะ เพิ่มความสนใจนักเรียนโดยที่เราไม่ต้อง สิ้นเปลืองงบประมาณในการ เช่าหรือซื้ออะไรมามาแต่งเนาะเอาละครับ มันก็มาบอกว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับอ่าตัวนี้เขาติ๊กให้แล้ว เราจะ run ขึ้นมาเลยก็กด finish นะครับ โอเค มาหรือยังมาหรือยัง <laughs> อ่าเดี๋ยวขอปิดตัวนี้ก่อน โอเคมาแล้วนะครับอ่าผมขยายใหญ่เต็มจอเลยกด next นะครับ finish นะครับ อันนี้รอนิดนึงนะ เหมือนกับมันจะไปเชื่อมต่ออะไรไงไม่รู้นะครับ ขนาดเครื่องผมก็แรมเยอะอยู่นะ <laughs> เอ่อ เอส เอส ดี ด้วยนะครับแต่ก็ไม่พ้นหรอก เดี๋ยวไปเพิ่มแรมเป็นสักแปดจิกจะได้ประมวลผลเร็วขึ้นหน่อย ในช่วงในเรื่องกราฟิก พอดีไม่ได้เล่นกราฟิกเท่าไหร่นะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า มาแล้วนะครับ มาแล้วก็มาเจอหน้า krutae เลย อ่า ตอนนี้มาใน <laughs> เอ่อในมาดูดานซะหน่อยนะครับ อันนี้เป็นฟิลเตอร์แรกนะครับ ที่เขาให้เรามาเลยนะครับ บอกว่าแลมพาร์ดเออ ไงล่ะ มานักเรียนนะ ใครไม่ส่งงาน วันนี้ <laughs> นะครับ หรือจะลองฟิลเตอร์ใหม่ ปุ่มนี้ก็คือการเลื่อนเลื่อนเลือกฟิลเตอร์ข้างล่างนี่แหละนะครับ เราไม่คลิกตรงนี้เรามาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ ข้างๆรูปเรา อ่า ผมจะไปที่ฟิลเตอร์ที่สองครับ ฟิลเตอร์ที่สองอ่า มาแบบคลิกขวาอันนี้อ่า น่าจะเหมาะกับท่านผู้หญิงนะครับสำหรับผมนี่คงจะหมดความน่าเชื่อถือไปเลย <laughs> ไปฟิลเตอร์ที่สามนะครับ เดี๋ยวรีวิวฟิลเตอร์ให้ดูเลย ฟิลเตอร์ที่สามก็มาแนวของการ์ตูนเนาะการ์ตูน ออกการ์ตูนแนวฝรั่งอ่าอันนี้บอกเลยว่า ไอ้เรื่องเนี้ยไอ้ Snap Camera เนี่ยผมไปเห็นภาพนี่แหละของพี่ชายนะครับคุณครูจตุรพัฒน์ปทุมนะครับจากโรงเรียนพลทองพัฒนาวิทยาเนี่ย เอามาใส่เล่นฟิลเตอร์ตอนประชุมกันประจำเอ๊ะพี่เอามาจากไหนก็สงสัยอยู่นะครับก็เลย เออเอามาลองใช้หน่อยสิเผื่อจะมีประโยชน์บ้าง นะครับ ฟิลเตอร์ที่สี่ นะครับเป็นฟิลเตอร์ลักษณะอนิเมะสไตล์ครับอ้าวอยู่ดีผมก็แปลงร่างเป็น การ์ตูนญี่ปุ่นไปแล้วนะครับนี่ มีอะไรอีกนะครับอันนี้ตาแมวตาแมวนะครับตาแมวเออ โอ้ยมาแล้ว อันนี้ฟิลเตอร์แบบชาวเกาะดุดันครับชาวเลชาวเลหน่อยเออเดี๋ยวหนวดเขาซะหน่อย อ่าฟิลเตอร์ผู้หญิงครับอ้าวมาอย่างนี้โอ้ยไม่ไหวครับเสียเสียการปกครองหมด แล้วก็ฟิลเตอร์สุดท้ายน่าสนใจครับฟิลเตอร์หน้าเด็กครับอ่าอันนี้ผมเคยเห็นหลายท่านเนาะทำอันนี้คุณครูที่สอนเด็กเนี่ยพอเราฟิลเตอร์เนี้ยเออเด็กก็อาจจะรู้สึกว่าใกล้ชิดกับเรามากขึ้นเฮ้ยคุณครู <laughs> วัยเดียวกันหรือเปล่าอะไรยังไงนี้นะครับอ่ะวิธีเอาไปใช้ทีนี้เราก็เปิดตัวนี้ค้างไว้เนาะ อ่ะสมมติผมเลือกฟิลเตอร์นี้แหละผมก็เปิดค้างไว้จากนั้นผมจะนำไปใช้ใน Google Meet อ่าผมก็ไปเปิด Google Meet ขึ้นมานะครับ ตัวของ Snap Camera ยังเปิดอยู่นะครับอ่าแล้วก็เข้าไปในห้องห้องที่จะทำการสอนนักเรียน จากนั้นนะครับเราก็จะมาตรง จุดสามจุดด้านล่างนะครับ อ่านี่อันนี้มันบอกว่ากล้องยังไม่พร้อมอ่าโอเค เรามาตรงจุดสามจุดล่างมาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่วิดีโอ ไปเลือกกล้องครับอ่าพอดีกล้องเรามันถูกโปรแกรม Snap ใช้งานอยู่ฉะนั้นเราก็ต้องไปเอาภาพจาก Snap Camera ครับ อ่าโอเค ปึ๊บ สักครู่ครับสักครู่มาแล้วอ่า <laughs> อันนี้ ภาพพื้นหลังมันก็เปลี่ยนด้วยเพราะว่าผมเปลี่ยนภาพพื้นหลังไว้ก่อนหน้านี้นะครับพอดีผมไปเปลี่ยนภาพพื้นหลัง อ่าตัวพวกนี้ด้วยนะครับเอาไม่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ภาพพื้นหลังก็จะได้ภาพภาพพื้นหลัง ของธรรมดาแต่ถ้าใส่ภาพพื้นหลังด้วยเนาะอืม นี่ผมใส่ภาพพื้นหลังด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์นะครับแต่จะเห็นว่าอย่างแจ้งเตือนเมื่อกี้คอมพิวเตอร์จะทำงานช้าลง นะครับเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเครื่องของคุณครูท่านใดพร้อมก็สามารถนำไปใช้เป็นลูกเล่นเนาะอ่าให้นักเรียน มีความสนใจมากขึ้นได้ นะครับอ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณครูที่ทำการสอนออนไลน์ช่วงนี้ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ